เสี่ยสมหมาย ชายที่เกิดมาชีวิตไม่เคยลำบาก เขาสุขสบายมาโดยตลอด อยู่ในบ้านหลังใหญ่โต
เออฮัลโหล โรงแรมเหรอเท่าไหร่อ่ะ300 300 ล้านเหรอ ก็ได้ซื้อมา เอามาปลูกผัก
อาหารการกินไม่เคยขาด การเงินน่ะเหรอ ไม่ต้องพูดถึงเลย เรียกได้ว่ามหาเศรษฐีระดับต้นๆของสมุทรปราการ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในวันนี้ มีอัตราการติดเชื้อทั่วโลกประมาณ 800,000 คน และยังมีแนวโน้มที่อยู่ในอัตราที่สูงอยู่
โควิดเข้ามา จากชายผู้ไม่เคยลำบาก เงินทองไม่เคยขาดมือ เขาเริ่มทยอยขายไปทีละอย่าง สองอย่าง จากบ้านที่อยู่อย่างกะวัง ดูตอนนี้สิครับ แม้แต่คำนำหน้าจากเสี่ยสมหมาย ยังเหลือแค่นายสมหมาย แต่ถึงยังไงสิ่งเดียวที่เขาจะไม่ยอมทิ้งไปก็คือ
เพ็ญศรีจ๋า ขอบคุณมากนะที่ยังอยู่เคียงข้างกันถึงแม้ผมจะจนขี้เกียจสกปรก แถมไม่ฉลาดขอบคุณที่ยังอยู่นะ ผมสัญญาจะดูแลคุณเป็นอย่างดี
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร
ลงมาคุยก่อน
โอ้พี่ ลงไปตอนนี้เลยเหรอ
เร็วเร็วเร็ว คุยก่อนเฮ้ยยังไงเนี่ยเมื่อไหร่จะจ่าย
โอ้พี่ขออีกงวดหนึ่งตอนนี้ยังไม่
กี่งวดแล้วกี่งวดแล้ว3 รอบแล้ว
อีกงวดหนึ่งนะพี่นะ
ไม่ได้
โอ้
พี่จะเอาตอนนี้ถ้าไม่มีอักเสบ
อืม
นับ1 ถึง 5นะต้องมาแล้ว
ห้าวิเองเหรอ
ต้องมาแล้ว1
อุ้ยทำไงเนี่ย
2 3
เฮ้ยไอรอนแมน
เฮ้ยไหน บักผากมึงเอ้ย
พี่ช่วยผมด้วย
รีบอย่างนี้รีไฟแนนซ์แน่นอน
วีโว่ปี 2015 ยังไม่มีเล่ม
จัดไป
เฮ้ย
ปิดหนี้เก่าเลยไหมคะ
รออะไรล่ะครับ
ส่วนที่เหลือจะโอนเข้าบัญชีภายใน 3
3 วันเหรอครับ
3 2 1
โอเค number one
รีไฟแนนซ์กับโตโยต้าชัยรัชการ ยอดสูง ดอกเบี้ยต่ำ อนุมัติง่าย ผ่านไว รับเงินเลย
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
คนพี่ การเงินมีปัญหาลองหันมาโตโยต้าชัยรัชการค่ะ